เริ่มเลยนะคะ เป็นไงบ้างสองสาว สวัสดีค่ะพี่วี
สวัสดีคร
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะแล้วก็
ใช่
ดีใจดีใจค่ะที่ ได้
เนี่ย
รอเพลงไหมอ๋อโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคใช่ไหมคะ
ก็
จริงๆเราก็รู้จักพี่แอนแล้วเนาะก็เคยไปทำผมกันแล
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
้ ว
ก็เคยทำผมกับปาเกอร์อยู่แล้ว ก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยค่ะธงชาติทุกสีแน่นอน
พูดถึงงานหน่อยดีกว่าขอถามน้องเบคก่อนเป็นไงหนังฉายไปแล้วพี่ฟีก็ไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดี ร้องไห้เลย
<laughs> อ่า
อยาก
จริงๆใช่แบบไม่
ให้ทุกคนไปดูเนาะจะได้แบบ
spoil
อยากจะได้แบบ รับรู้ถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะรู้สึกถึงครอบครัวจริงๆแล้วอ่ะ
ความเรื่องของครอบครัวจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
น้องเบคเก่งไหมคะ
เก่งเก่งค่ะเก่งค่ะ คือตอนแรกแบบมันต้อง พี่หน่อยคิดว่าแบบโหมันยากมากเลยนะ ที่จะต้อง flip character แบบณตอนนั้นที่ถ่ายแก๊ปอะใช่ค่ะ ก็คือดีมากดีเกินคาดไว้ใช่
มันคนละ จากม่อนเลยเนาะ
ดีดีดีกว่าที่พี่คาดหวังไว้เยอะเลยค่ะ
น้องเบคเป็นไงพี่ชมขนาดนี้แล้ว
โอ้คือจริงๆหนูตื่นเต้นมากๆตั้งแต่วันถ่ายเสร็จถึงวันที่ฉายอ่ะหนูตื่นเต้นแล้วหนู ก็วันนั้นหนูก็รออ่าน movie review ค่ะว่าเออคน maybe คนนอกด้อม
อืม
เขาคิดยังไงชอบไหมสนุกไหมทุกคนก็บอกว่าชอบแล้วก็ร้องไห้แล้วก็มีชมว่าเออน้องน้องแสดงดีนะนี่ก็ขอบคุณค่ะ
ใช่ มันมีซีนหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนไปดูแล้วฟินก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบ รู้สึกถึงนะโมเหมือนกัน
อันไหนอันไหน
spoil ดิพูดก็ spoil อะดิ
เอาเราเอาแบบเป็นแบบต้นกลางท้ายดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ท้ายๆละกัน
อ๋ออ่า
น่าจะเป็นซีนที่ทุกคนแบบ อึกอะหนูว่าอึกเลยเพราะว่าแบบมันคือเรื่องราวครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตจริงอะ
ทัชเนาะ อืม
แล้วพอแบบมันถูกถ่ายทอดออกมาแบบนั้นมันเลยรู้สึกแบบ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เตรียมทิชชู่เตรียมทิชชู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแบบรอบที่ดูกับแฟนๆแล้วตื่นเต้นไหม
ใช่
สองรอบเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
5 นาทีบัตรหมดนะเบคสุดยอดมาก
โอ้ใช่ตอนแรกหนูกังวลว่ามันจะหมดหรือเปล่าเพราะว่าภาวอะไรใหญ่ใหญ่มาก
สงครามสุดๆ
ตั้งแต่หมดก็ขอบคุณนะคะที่ support ตลอด
เก่งมากค่ะ
มาพูดถึงนางเอกล้านวิวบ้างเราดีกว่า เป็นยังไงว่างผลงาน
อ๋อ
MV ของเรา
ร้องไห้เกินล้านรอบแล้ว
<laughs>
ก็ดีใจดีใจค่ะที่ทุกคนฟังเพลงของพี่พี่เพกาวแล้วก็ featuring กับเพลงศิลปินที่หนูชอบด้วย ก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นหนูร้องไห้ล้านรอบ แล้วก็ช่วยฟังกันเยอะๆค่ะ
ร้องไห้สวยมาก
ดีใจมากเลยค่ะ
แล้วบรรยากาศตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นคือถ่ายกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ ก็อยู่ในบรรยากาศแบบ เศร้าๆซึมๆมันคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเองแบบเช่นเรื่องครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับของฟรีนเองก็ ค่อนข้างอินค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังรักษาตัวพอดีด้วย ก็เลยยิ่งทำให้แบบ
อืม
ไม่รู้ว่าคำเอามันออกมายังไง แต่ว่าข้างในหนูรู้สึกเยอะพอสมควรนะวันนั้นใช่ มันมีซีนที่จะต้องอยู่ในน้ำด้วย ใช่ ก็ เหมือนจมลงไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้นค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบดู
อืม
MV ฟังเพลงแล้วก็ตีความหมายตามงาน art ที่พวกเราได้ถ่ายทอดออกมา
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยผลงานนะท้ายปีนี้น่าจะเป็นแบบว่า แน่นๆเลยฟรีนเบค
ก็เดี๋ยว น่าจะ launch fan meet เนาะให้ครบค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็มียูเรนัสที่เป็นหนังด้วยกันค่ะ
ค่ะ น่าจะได้เริ่มถ่ายทำตอนไหนไม่รู้
ภายในปีนี้ภายในปีนี้
ใช่ภายในปีนี้ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็คือจะมีอีเวนต์ให้แฟนๆได้เจอก่อน
ใช่ค่ะ
เจอกัน
ให้ฝากความคิดถึงแฟนๆหน่อยอันนี้ให้ฝากถึงไทยอันนี้แฟนอินเตอร์หน่อย
ได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมาก ๆ เลยค่ะ ที่อยู่ด้วยกันในทุกๆโอกาส ทุกๆงาน แล้วก็ทุกๆการ support ที่เกิดขึ้นทั้งไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ทวิตหรืออะไรก็ตามแบบทั้งในจอแล้วก็มาเจอกันที่งานนะคะ ก็ คิดถึงทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่คอยรักแล้วก็ support พวกเราตลอดเลยค่ะ
ครับ Thank you for always supporting us. We're always gonna give our best and keep trying and keep getting better. We appreciate every time you support us when you're trending or even just those simple messages. We miss you so much. And if don't worry if you can't fly to see us, we know we can send our love through screens.
หนูกินขม
Yeah.
ช็อต feel น้องเลยนะ
ก็อร่อย
อร่อยไหม ก็อร่อยดี
Yeah, I love you. Hope to see you soon. And thank you, thank you always.
โอเคขอบคุณค่ะ
Yeah, see you tomorrow.
อีกหนึ่งคำถามหน่อย ถ้าหนังลา100 ล้าน100 ล้านแล้วนี่ยังไง จะมีแบบแก้บนไหมน้องเบค
อยากให้ทำอะไรคะถ้า100 ล้าน
เราบนด้วยเหรอ หนูรู้จักคำว่าบนด้วยเหรอ
หนูรู้จักของพี่พีคราวที่แล้ว
จริงเหรอ
บนคือแบบพูดว่าเราจะทำอะไรถ้ามันเกิดขึ้นใช่ไหม
หนูเต้นไปแล้ว
อ๋อ
ถูกปะ
เออใช่
เอ
โอ้ยเก่งว่ะ
อ
บอกแฟนๆรอเลย100 ล้านเมื่อไหร่
100 ล้านแน่นอน
ใช่ หรอถึงไหม
ดูน้องไปแก้บนได้ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
See you tomorrow.
เอาตรงนี้กันหน่อย เป็นที่เป็นข้างตรงนี้หน่อยค่ะข้างบนหน่อยเป็นที่ครับผมครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
ผมต้องขอตัดตรงนี้นะครับ ขอโทษทีนะครับ
ตรงไหนนะ
ครับ
รวบเลยครับผมมันเป็นคิวอื่นนะครับ
ได้ได้ได้โอเคโอเคได้ค่ะ โอเคนะโอเคนะพูดเลย
รบกวนทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แทง